ชีวิตไม่มีคุณค่า ชีวิตไม่มีความหมาย เพราะอะไร เพราะเราไม่รู้ว่าเมื่อเราเกิดมานะ่ะคุณค่าของเราอยู่ที่ไหน และเป้าหมายของเราเราไม่รู้ว่าตายแล้วไปไหน หรือเกิดมาแล้วตายแล้ว หลังความตายเราอยู่ที่ไหนเราไม่รู้ ก็ได้แต่ฟังเพื่อนเขาบอกว่าตายแล้วเป็นอะไรก็ช่างมัน ความตายช่วยเราไม่ได้ ผมเคยคิดฆ่าตัวตายสี่ครั้ง คิดว่านั้นช่วยได้ ที่จริงช่วยไม่ได้ ตอนนั้นถ้าพระเจ้าอนุญาตให้ตาย ตอนนี้อยู่ในบึงไฟ ไม่มีคุณค่าไม่มีความหมาย ก่อนที่จะรู้จักกับพระเจ้าชีวิตตอนเป็นวัยรุ่น ก็พึ่งพาอาศัยแต่ยาเสพติดนะครับ สูบบุหรี่สูบกัญชาตั้งแต่อายุสิบเอ็ดปี ดื่มเหล้าดมกาวเอาทุกอย่างซึ่งเป็นยาเสพติด ทำให้ชีวิต ไม่มีคุณค่าเพราะว่าไม่รู้จักคุณค่าของชีวิต เมื่อ วังวนชีวิตอยู่กับยาเสพติด หลังจากที่อยู่กับยาเสพติดมานานหลายปีอยากจะเลิกแต่ก็เลิกไม่ได้ไม่ ไม่เลิกหลายที่แต่ไม่เคยได้ เมื่อเลิกไม่ได้ชีวิตก็เหมือนหมดความหมายเนาะเคยฆ่าตัวตายสี่ครั้งเนาะเคยกินยาเคยโดดน้ำตายเคยแขวนคอแต่ก็มีคนมาช่วยไว้ได้ตอนนั้น ทำให้ ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่เพราะชีวิตไม่มีคุณค่าไม่มีความหมายอะไรเลย เคยอยากจะพ้นจากวงเวียนของยาเสพติดแต่ก็พ้นไม่ได้ ไม่มีทางออกไม่มีทางแก้ไขนะครับ ชีวิตของตัวเองก็ทำให้แต่พ่อแม่เสียใจตลอดไม่เคยทำให้พ่อแม่ยิ้มได้ไม่เคยให้ทำให้พ่อแม่อวดได้ว่ามีลูก แต่วันหนึ่งขอบคุณพระเจ้ามีน้าที่เขาไปเลิกที่ชลบุรีเขามาเยี่ยมบ้าน เขาบอกว่าเขาเลิกได้แล้วเราก็เห็นว่าเออเขาก็เลิกได้จริงๆอยากจะเลิก อยากจะพ้นจากวงวงเวียนชีวิตที่อยู่ภายใต้การครอบงำของยาเสพติดขอไปกับเขา ครั้งแรกเขาไม่ให้ไปเพราะว่าขณะนั้นผมก็เป็นคนครึ่งหนึ่งเนาะเป็นบ้าครึ่งหนึ่ง เคยไปอยู่สวนปรุงก็ยี่สิบสามคืน อยู่โรงพยาบาลประสาทอีกสิบเอ็ดคืนแต่ก็ไม่หายสนิทนะครับเป็นบ้าเพราะว่าสูบกัญชาทั้งวันทั้งคืนตอนนั้นเนาะสุดท้ายเขายอมให้ไปนะครับ เมื่อไปกับเขา ไปอยู่ที่ชลบุรีสามวันแรก ทรมานนะครับนอน อยู่ในกับขอโทษนะครับอยู่ในกองอึเนาะกองฉี่ตลอด แต่ว่าหลังจากสามวัน ก็ เริ่มดีขึ้น ตัดสินใจลุกขึ้นไม่นอนต่อ เห็นเพื่อนเพื่อนเขาทำงานคนอื่นเขาทำงานผมลุกขึ้นแล้วก็ไปทำงานกับเขา ทำงานเกษตรหลังจากนั้นหนึ่งเดือนผมก็ตัดสินใจต้อนรับพระเยซูคริสต์ เมื่อต้อนรับพระเยซูคริสต์ตอนนั้นยังไม่รู้ครับว่า จริงๆแล้วนะเราต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง ชีวิตเป็นยังไงไม่รู้ เขาบอกให้ต้อนรับก็ต้อนรับนะครับทั้งที่ไม่ได้แสวงหาเอง อยู่ที่ชลบุรีได้สองปี ลาออกจากที่นั่นมาทำงานกรุงเทพ พอมาอยู่ที่กรุงเทพ ได้ไม่กี่ปีชีวิตเริ่มแย่ลง เริ่มหันหลังไปหาสุราอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อวันหนึ่งผมอ่านพระคำของพระเจ้ามีพระคำของพระเจ้าตอนหนึ่งในลูกาบทที่เก้าข้อหกสิบสองพระเยซูคริสต์ตรัสว่า ถ้าผู้ใดเอามือจับคันไถแล้วหันหน้ากลับ ผู้นั้นก็ไม่สมควรกับแผ่นดินของพระเจ้าพระคำของพระเจ้าเตือนในจิตใจ ว่าผมอ่ะเป็นคนที่ จับคันไถแล้วหันหน้ากลับก็ไม่สมควรกับแผ่นดินของพระเจ้าพระคำของพระเจ้าคำนี้ดังในชีวิตดังอยู่ในจิตใจตลอดทำให้เปลี่ยนชีวิตอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อต้อนรับพระเยซูคริสต์ครั้งแรก เห็นความรักของพระเจ้าผ่านทางเพื่อนๆที่อยู่ในศูนย์ติดยาแล้วก็เห็นความรักของพระเจ้าผ่านทางผู้รับใช้ที่นั่น ก็ประทับใจอยู่พักหนึ่งนะครับแต่ไม่นานก็กลับไปทางเดิมแต่ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าให้ชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งโดยให้พระคำของพระเจ้ามาเตือน มาเตือนสติ ถ้าไม่เปลี่ยนตอนนั้นไม่ตัดสินใจตอนนั้น ยังไม่มีทุกวันนี้ ทุกวันนี้ชีวิตยังอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้จะเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่ขอบคุณพระเจ้าพระคำของพระเจ้าพระดำรัสของพระองค์เป็นจริง เป็นถ้อยคำที่ ทำให้เราสามารถที่จะเห็นเห็นชัดเจน ตอนเรามีค่าเนาะ นั้นอยากจะหนุนใจ คนเนาะคนทั่วไปหรือพี่น้องคนไหนที่มีปัญหา การดำเนินชีวิตคริสเตียนหรือที่พี่น้องไม่เป็นคริสเตียนก็แล้วแต่ คนไหนท่านไหนที่ตกเป็นทาสของยาเสพติดไม่มีที่หวังไม่มีที่ไปไม่มีที่เลิกไม่มีที่พึ่งพา อยากจะให้พี่น้องพึ่งพาในพระเยซูคริสต์ หมดหนทางแก้ไข เรื่องของมนุษย์แต่เป็นการเริ่มต้นของพระเจ้าเพียงแต่เรายอม เรายอมให้พระเจ้าแล้วพระเจ้าจะเป็นผู้กระทำมนุษย์ไม่มีแรงไม่มีกำลังไม่มีต่อสู้แต่พระเยซูคริสต์บอกว่าฤทธานุภาพในสวรรค์ก็ดีมอบไว้พระเยซูคริสต์พระองค์จะเป็นผู้กระทำ ไม่ว่าเราจะตกอยู่ในภายใต้การครอบงำของสิ่งเสพติด ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามอบไว้กับพระเจ้าพระองค์เองจะเป็นผู้ทำ เรามีหน้าที่คือเชื่อฟังและก็ทำตาม ก็ขอบคุณพระเจ้าทุกวันนี้ มี ครอบครัวที่อบอุ่น มีลูกมีภรรยามีพี่น้องมีคริสตจักร ที่พระเจ้ามอบให้เราได้ดูแล หนุนใจพี่น้องเนาะถ้ามีโอกาส หรืออยากจะเปลี่ยนชีวิตหรืออยากจะพบกับความสุขในชีวิตหรืออยากจะเห็นคุณค่าของตัวเอง ให้สนใจเรื่องราวของพระเยซูคริสต์สนใจพระคำของพระเจ้าและพระองค์จะเปลี่ยนชีวิตของท่านเหมือนที่พระเจ้าทรงเปลี่ยนชีวิตของผม